ที่สอง กลุ่มแม่บ้านออมทรัพย์ บ้านหนองฮาง จะได้มอบเงินสงเคราะห์ โดยคุณครู อดีตคุณครูศูนย์เด็กวัดหนองฮางคุณครูสุบินวงศ์คำเหลาก็กราบเรียนเชิญครับ เป็นจำนวนเงิน 2,000 บาทนะครับ ครับ ก็กราบขอบคุณทางฝ่ายหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ลำดับที่3ครับลำดับที่3ประธานกองทุนหมู่บ้านหนองฮางประธานกองทุนหมู่บ้านหนองฮางกองทุนเงินล้านจะได้มอบเงิน โดยท่านประธานกองทุน คุณพ่อทองศูนย์สังขาวก็กราบเรียนเชิญครับ ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับผม ครับลำดับต่อไปเจ้าภาพมอบทุนสาธารณประโยชน์ จำนวน6ทุน ดังมีหน่วยงานเกี่ยวข้องดังต่อไปนี้ ลำดับแรก วัด บ้านหนองฮาง ก็กลับเรียนเชิญ วายาวัจกรวัดหรือตัวแทนก็กลับเรียนเชิญรับมอบจากทางท่านเจ้าภาพครับผม ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ ลำดับที่สอง โรงเรียนบ้านหนองฮาง รับมอบทุนจากทางเจ้าภาพก็กลับเป็นเชิญทาง คุณครูผู้เกี่ยวข้องครับก็กลับเป็นเชิญครับผม
โอ้คนครูคนสวยจัง เอาคนสวยจะมาที่นี่
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ลำดับที่สาม โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพชุมชนตำบลหนองฮางก็กลับเป็นเชิญทาง โรงพยาบาลครับ หรืออสมรับแทนก็ได้ครับก็กลับเป็นเชิญครับ ทางอสมประธานอสมก็ได้ครับรับแทน
ลืมชื่อเจ้าของ ขนาดเป็นประธานอสม อ้าว ชื่อเราชื่อไว้กินนะ
ลำดับที่ 4 ครับ ลำดับที่ 4 วัดป่าหนองฮาง ก็กราบเรียนเชิญครับ ตัวแทนทางวัดป่าหนองฮาง ไวยาวัจกรวัด ทางวัดป่าหนองฮาง ก็กราบเรียนเชิญครับ รับมอบทุนจากทางท่านเจ้าภาพนะครับผม
ใช่หรอ รับ
มีไหมครับ มีครับ ทางตัวแทน
อะไรมา
คุณพ่อบุญทองก็ได้นี่หว่า
มา มา วัดก็ได้ ว่าให้ตัวละ
ครับ ลำดับที่ 5 ลำดับที่ 5 นะครับ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กหนองฮาง ก็กราบเรียนเชิญทางตัวแทนศูนย์นะครับ ให้คุณครูผู้อำนวยการศูนย์นะครับผม
เออ ผู้สวยคือสุรินทร์พระอ่อน คือคนงาม เอ๊ะ เอ๊ะ เดี๋ยว เอ้า ไม่รู้
ครับ ลำดับที่ 6 นะครับ ลำดับที่ 6 ครับ สนับสนุนคณะ อพปร หนองฮาง ก็กราบเรียนเชิญทางตัวแทนทางประธานศูนย์ อพปร ครับ
เฮ้ย
ครับ กับผมในนามของเจ้าภาพต้องขอกราบขอบคุณหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ